เชื่อหรือไม่ว่าแค่พูดชื่อของคุณย้อนหลังเพียง 21 ครั้งก่อนนอนทุกคืน ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ภายใน 7 วัน โดยเทคนิคนี้ได้ถูกเผยแพร่โดยท่านโยคานันทา ครูผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้ ครูท่านนี้มีนามว่าท่านโยคะนันทา วันนี้เราลองมาฟังเรื่องปาฏิหาริย์ของท่านที่ไม่ธรรมดา เพราะท่านสามารถเลือกได้เองว่าจะละสังขารเมื่อไหร่เวลาใดอย่างถูกต้องชัดเจน และคืนสุดท้ายในชีวิตของท่าน ท่านได้ขึ้นกล่าวบทกวีอันทรงพลังต่อหน้าผู้คนมากมาย แล้วเอ่ยคำอำลาอย่างสงบ ว่าจะจากโลกใบนี้แล้วนะ และขอให้พวกเรารักกันไว้ หลังจากนั้นท่านก็ยกมือขึ้นประนม เหมือนส่งความรักและคำอธิษฐานสุดท้าย แล้วก็นอนลงหลับตาแล้วจากไปในทันที ราวกับเป็นการวางร่างกายลงอย่างตั้งใจ แล้วออกจากร่างไปเลย ทั้งที่ร่างกายแข็งแรงดี ต่อหน้าผู้ร่วมงานนับร้อย และปาฏิหาริย์ยังไม่จบแค่นั้น รายงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 มีนาคม 1952 ระบุว่า ผ่านไปกว่า 20 วัน ร่างกายของท่านไม่ปรากฏการเน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อย หลังจากสิ้นลมหายใจ ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือการเสื่อมสลายที่พบโดยทั่วไป สภาพผิวหนังยังคงสดชื่นและดูเหมือนเพิ่งนอนหลับ เหมือนร่างกายของท่านเพียงแค่กำลังหลับไหลอยู่เท่านั้น หลายคนมองว่านี่คือการพิสูจน์การควบคุมพลังชีวะและธาตุภายในร่างกายระดับสูง เหตุการณ์นี้ถูกตีความว่าเป็นปาฏิหาริย์ยืนยันความเป็นมหาคุรุ เพราะคนธรรมดาไม่อาจควบคุมสภาพร่างกายหลังตายไปแล้วได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนนับล้านทั่วโลกศรัทธาเชื่อมั่นและกล้าที่จะปฏิบัติตามคำสอนของท่าน เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าเรื่องราวทางจิตวิญญาณ มันไม่ใช่แค่ตำนาน แต่บางครั้งก็เป็นความจริงที่เหนือคำอธิบายของโลกใบนี้ และต่อไปคุณจะได้เรียนรู้หนึ่งในเทคนิคที่ท่านโยคะนันทาได้ฝากไว้ให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดเพียงไม่กี่คน และตอนนี้คุณกำลังจะได้รับฟังมันเช่นกัน และท่านโยคานันทะ เขาได้สอนความลับนี้ให้กับลูกศิษย์เพียง 3 คนเท่านั้น และวันนี้ครูจะแบ่งปันความลับนี้ให้กับคุณในวิดีโอนี้ แต่ก่อนอื่นขอถามหน่อยว่า คุณเบื่อหรือไม่กับการต้องเผชิญกับปัญหาเดิมๆทุกวัน คุณตื่นขึ้นมาแล้วกังวลว่าจะผ่านพ้นไปวันๆได้อย่างไร คุณกำลังรอให้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปใช่ไหม ครูเข้าใจความรู้สึกไม่สบายใจนั้น ความเจ็บปวดที่คุณซ่อนไว้ลึกๆ แล้วทุกคนต่างก็มองหาความลับที่จะเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่เพียงกลเม็ดง่ายๆ มันทรงพลังและซ่อนเร้น เขาบอกเรื่องนี้ให้กับผู้ติดตามที่ใกล้ชิดเพียงไม่กี่คนเท่านั้น และมันได้ผลดีมากจนสามารถเปลี่ยนอนาคต ความฝันและแม้แต่เส้นทางชีวิตของคุณได้ในเวลาเพียง1สัปดาห์ เวลาของคุณนั้นสำคัญ และคุณคงไม่อยากเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ ดังนั้นมาดูเทคนิคนี้เลย แต่ก่อนอื่นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้และสาระดีๆรอบโลก ที่ครูจะนำมาแปลและแบ่งปันต่อไป ท่านโยคานันทาได้สอนว่าชื่อของคุณนั้นมีความหมายมากกว่าแค่คำพูด มันคือพลังงานเสียงที่เชื่อมโยงกับตัวตนของคุณ ตั้งแต่เกิดจนตาย เสียงนี้จะทิ้งร่องรอยไว้ในตัวคุณ ทีนี้ลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานนั้นกลับด้าน เมื่อคุณพูดชื่อของคุณย้อนกลับ คุณไม่ได้แค่เล่นกับคำพูดเท่านั้น คุณกำลังเปลี่ยนกระแสพลังงานชีวิตของคุณ เปลี่ยนกรรมของคุณ ท่านบอกว่าการพูดชื่อของคุณตามปกติ จะทำให้นิสัยเก่าๆ และความคิดแบบเดิมๆของคุณแข็งแกร่งขึ้น แต่เมื่อคุณพูดกลับหลัง พลังงานที่ไม่ดีที่ติดมากับมันก็จะเริ่มเสื่อมสลายลงไป เหมือนได้กดปุ่มรีเซ็ตชีวิตใหม่ ท่านโยคานันทะเขียนว่า เสียงมีพลังไม่สิ้นสุด ทุกเสียงที่คุณเปล่งออกมาสร้างคลื่นในโลก เมื่อคุณพูดชื่อของคุณย้อนกลับ คุณจะส่งคลื่นเหล่านั้นกลับไปยังที่มาของมัน สิ่งนี้ช่วยทำความสะอาดพลังงานส่วนตัวของคุณ แล้วมันทำงานอย่างไร ท่านอธิบายว่า ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ คุณจะเปิดกว้างที่สุดในเวลากลางคืน ก่อนที่คุณจะหลับลงไป ในขณะนั้นสมองของคุณจะสงบและผ่อนคลายมาก ความคิดใดๆที่คุณใส่เข้าไปในใจ จะหยั่งลึกเข้าไปข้างใน ท่านบอกว่าการนอนหลับเป็นมากกว่าแค่การพักผ่อนสำหรับร่างกายของคุณ มันคือตอนที่จิตวิญญาณของคุณเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล เมื่อคุณกระซิบชื่อของคุณย้อนกลับก่อนนอน คุณกำลังบอกจักรวาลว่า คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเก่าๆของคุณแล้ว และหนึ่งในศิษย์ของท่านโยคานันทา สวามิไตร เมื่อได้ลองทำเช่นนี้ ในตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆ บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันงี่เง่าด้วยซ้ำ แต่หลังจากที่ผ่านไปเพียง1สัปดาห์ เขาก็รู้สึกถึงพลังงานใหม่เอี่ยมภายในตัวเขา ความคิดที่ไม่ดีของเขาเริ่มหายไป และความรู้สึกดีๆก็เริ่มเติมเต็มวันของเขา วิธีการนั้นง่าย แต่คุณต้องทำอย่างถูกต้อง นอนลงบนเตียง ปิดตา และปล่อยให้การหายใจช้าลงและสงบ แล้วเริ่มพูดชื่อของคุณย้อนกลับ หากคุณมีชื่อว่า กาญจนา คุณก็อาจจะท่องกลับไปเป็นนาจการ หรือถ้าหากคุณมีชื่อว่าทิศนาธร คุณก็ท่องกลับหลังเป็น ทรนาสถิต คุณไม่ต้องพูดเสียงดัง เพียงแค่กระซิบเบาๆ ท่านโยคานันทากล่าวว่า เสียงกระซิบพูดตรงไปที่หัวใจของคุณ และนั่นทำให้เสียงมีพลังพิเศษ คุณต้องทำสิ่งนี้ติดต่อกัน 7 คืน ทุกคืนก่อนนอนให้พูดชื่อของคุณย้อนหลัง 21 ครั้ง ตัวเลข 21 ไม่ได้ถูกเลือกมาโดยไม่มีเหตุผล มันเป็นตัวเลขพิเศษ มันแสดงถึงความสมดุลที่สมบูรณ์ในพลังงานของคุณ คืนแรกคุณอาจไม่รู้สึกแตกต่างอะไร แต่ท่านโยคานันทาอธิบายว่าส่วนลึกของจิตใจของคุณกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงอยู่ บางคนมีความฝันใหม่ๆ หรือแปลกๆ อย่ากลัวเลย มันเป็นเพียงสัญญาณว่ามันกำลังทำงานอยู่ และในคืนที่ 3 คุณอาจสังเกตเห็นบางสิ่งที่เรียบง่ายแต่ก็น่าทึ่ง การนอนหลับของคุณดีขึ้น สงบขึ้น และสงบสุขมากขึ้น คุณยาบินันดานดาบอกว่า เหตุผลก็คือการพูดชื่อของคุณย้อนหลัง ช่วยให้ความคิดที่วิตกกังวลในใจของคุณสงบลงได้ ประมาณคืนที่ 4 อารมณ์ของคุณจะดีขึ้น คุณอาจพบว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น และยิ้มบ่อยขึ้น เขาสอนว่าชื่อของเราคือตัวตนของเรา แต่บางครั้งอาจเป็นอุปสรรคสำหรับเราเหมือนโซ่ตรวน คนอื่นๆก็มีความคาดหวังในตัวเรา และเราก็มีความคาดหวังในตัวเราเอง และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะลืมพลังที่แท้จริงของตัวเอง การพูดชื่อของคุณย้อนกลับ มันช่วยทำลายโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้ และเมื่อถึงวันที่ 5 คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในวิธีที่ผู้คนปฏิบัติต่อคุณ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ มันเกี่ยวกับพลังงาน เมื่อพลังงานที่คุณปล่อยออกมา เปลี่ยนแปลงโลก มันก็จะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงนั้นกลับมาหาคุณ ท่านโยคะนันทา มักบอกนักเรียนของเขาว่า พลังงานที่คุณส่งออกไปคือพลังงานที่คุณได้รับกลับมา ภายในวันที่ 6 คุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจใหม่ๆ ที่กำลังเติบโตขึ้นภายในตัวคุณ คุณจะเริ่มลองทำสิ่งที่คุณเคยกลัว และการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสัญญาณว่ารูปแบบชีวิตเก่าๆกำลังหลุดพ้น ภายในวันที่ 7 คุณอาจรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง วิธีที่คุณคิด การมองโลก และแม้กระทั่งวิธีที่คุณเดินหรือยืนจะเริ่มเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระหรือความเชื่ออันไร้เหตุผล ท่านโยคะนันทาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นพิธีการรักษาที่อิงวิทยาศาสตร์ แต่เขาเตือนว่าคุณต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความเชื่อ ถ้าคุณทำเหมือนเป็นเกม แค่เพื่อดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะไม่ได้ผล การเชื่อมั่นในสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำให้มันมีพลัง บางคนถามว่ามีผลข้างเคียงที่ไม่ดีหรือไม่ คำตอบของท่านเรียบง่าย ความจริงไม่มีผลข้างเคียง คุณอาจมีฝันแปลกๆ หรือปวดหัวเล็กน้อยในช่วง 2-3 วันแรก แต่ก็มีแค่รูปแบบพลังงานเชิงลบเก่าๆของคุณที่กำลังสลายไป และในเรื่องราวชีวิตของท่านโยคะนันทะได้บอกเล่าถึงอาจารย์ของเขาที่เคยบอกว่าชื่อนั้นมีความหมายมากกว่าแค่คำพูด แต่มันคือพลังงานของจิตวิญญาณของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานนั้น ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ ท่านโยคะนันทาอธิบายว่า การปฏิบัติเช่นนี้ทำงานใน3ระดับพร้อมกัน ทั้งทางร่างกายมันสร้างการเชื่อมต่อใหม่ในสมองของคุณ ในด้านจิตใจวิธีคิดของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป และในด้านจิตวิญญาณของคุณ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่พลุ่งพล่านภายในตัวคุณ แต่เขาก็ให้กฎมาไม่กี่ข้อ คุณต้องอยู่คนเดียวโดยสมบูรณ์ เก็บโทรศัพท์และอุปกรณ์อื่นๆให้หมด และคุณต้องทำแบบนั้นในเวลาเดียวกันทุกคืน ท่านบอกว่าจิตใจของคุณจะเริ่มคาดหวังสิ่งนั้นในเวลานั้น ซึ่งทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น เขายังบอกอีกว่า คุณไม่ควรบอกเรื่องนี้กับใครเลยว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่ ขณะที่คุณกำลังทำมัน การพูดถึงเรื่องนี้ทำให้การปฏิบัติอ่อนแอลง มันควรจะเป็นความลับส่วนตัวของคุณเอง นี่สำหรับทุกคนหรือไม่ เขาบอกว่ามันมีไว้สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนอย่างแท้จริงเท่านั้น และถ้าคุณทำเพียงเพื่อดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะใช้ไม่ได้ผล หนึ่งในผู้ติดตามของเขา ซึ่งเป็นคุณหมอ พยายามทำเช่นนั้น ตอนแรกเขาคิดว่ามันง่ายเกินไปที่จะใช้งานได้ แต่พอถึงคืนที่ 7 ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปในแบบที่เขาไม่เข้าใจ เขาทำงานได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ของเขาดีขึ้น และแม้แต่สถานะทางการเงินของเขาก็เริ่มมั่นคงขึ้น ยาบินันดา กล่าวว่า เทคนิคนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รู้สึกติดกับดัก หรือติดขัดสำหรับพวกเขา นี่เหมือนกับการค้นพบกุญแจ เพื่อปลดล็อกชีวิตของพวกเขา และการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายในตัวคุณเท่านั้น เพราะความรู้สึกของพื้นที่รอบๆตัวคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย บ้านของคุณจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นและสงบมากขึ้น ท่านโยคะนันทาพูดบ่อยๆว่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีพลังอยู่ข้างในมากแค่ไหน การฝึกฝนนี้เป็นประตูสู่ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ บางคนถามว่าควรทำอย่างไรหลังจากครบ 7 วันแล้ว ท่านบอกว่าคุณจะหยุดหรือทำต่อไปก็ได้ นักเรียนหลายคนของเขาเลือกที่จะทำต่อไป เพราะมันเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของชีวิตพวกเขา มันสอนคุณว่าความคิดของคุณสามารถกำหนดรูปร่างโลกทางวัตถุของคุณได้อย่างไร เขายังเตือนไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ หรือใช้ยาใดๆขณะทำเช่นนี้ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้พลังงานของคุณอ่อนแอลง และหยุดผลดีๆ แม้แต่อาหารที่คุณกินก็ควรเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ท่านโยคะนันดาบอกว่า การฝึกนี้จะลงลึกไปถึงรหัสพื้นฐานของร่างกายของคุณเลยทีเดียว วิทยาศาสตร์เริ่มเห็นด้วยแล้วว่าความคิดของเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราได้ ด้วยการกระซิบชื่อของคุณย้อนหลัง คุณกำลังช่วยเขียนโค้ดนั้นใหม่ และอีกหนึ่งของขวัญจากการฝึกฝนนี้คือความรู้สึกในลำไส้ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อจิตใจของคุณสงบลง คุณจะสามารถได้ยินเสียงภายในของคุณได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ ไม่ใช่แค่ด้วยการคิด แต่ด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง ท่านได้เขียนว่า ชื่อคือรหัสผ่านสู่จิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนรหัสผ่าน ประตูบานใหม่ที่ดีกว่าจะเปิดออกสำหรับคุณ คำถามคือ คุณพร้อมที่จะเปิดประตูบานนั้นในชีวิตของคุณหรือยัง ถ้าคุณพูดว่าฉันพร้อมแล้ว แม้แต่คำพูดนั้น มันก็เป็นเหมือนคำมั่นสัญญาอันทรงพลัง ที่จะทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการแปลบทความของท่านโยคะนันทา หวังว่า เพื่อนๆจะลองนำไปใช้และลองปฏิบัติดู แล้วถ้าได้ผลลัพธ์อย่างไรอย่าลืมแวะมาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ เพราะครูรออ่านคอมเมนต์และอยากรู้ว่าเพื่อนๆได้ผลลัพธ์อะไรในชีวิตกันบ้างนะคะ ครูขออวยพรให้ทุกท่านได้รับพลังงานดีๆ และขอขอบคุณองค์ความรู้จากท่านโยคานันทาที่ได้ส่งมอบองค์ความรู้ดีๆไว้ให้กับพวกเรา และขอให้พลังงานนั้นไหลเวียนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคนอย่างมหาศาลนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ครูครีมจักรวาลตื่นรัก